ด่วน กลาโหมเรียกประชุมนะครับก็จากกรณีที่ นะครับมีคลิปเผยแพร่ของทหารเขมรเนี่ยนะครับกว่า100 นาย เข้ามายืนนะครับตั้งแถวแล้วก็ร้องเพลงชาติเขมรกึกก้องสนั่น ที่ปราสาทตาเมียนทมนะครับ สวัสดีครับ FC ของช่องปาหนุ่ยทีวีและช่อง2เอเชียนะครับ หลังจากที่มีคลิปนะครับทหารเขมรกว่า100 นาย และทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยนะครับทราบภายหลังว่าเป็นนายทหารนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนายทหารของเขมรนะฮะ ก็ได้มีการเข้ามายืนตั้งแถวแล้วก็ร้องเพลงชาติ ที่บริเวณตัวปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์ของไทยนั้นเนี่ยนะฮะ คือนับได้ว่าเป็นการท้าทายนะครับคนไทยทั้งชาติ แล้วก็เป็นการท้าทายนะครับกองทัพบก เรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่ามีการนะฮะนำชาวบ้านเริ่มต้นก็เริ่มนำเด็กๆนี่มาร้องเพลงชาติก่อน นะครับโดยพลตรีเนี่ยวงเนี่ยเป็นคนจัดการทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วตอนหลังมาก็เป็นพระแล้วตอนหลังมาก็เป็นคนที่มีอายุนะครับตามที่เราเห็นภาพข่าว ที่ทางช่องป่านี่นำมาเสนอนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับก็ หลังจากที่มันเป็นคลิปข่าวแล้วเนี่ย ทางกองทัพบกเองโดยเฉพาะยิ่งกองทัพภาคที่2เนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็มีการสั่งให้กำลังพลเนี่ยเข้าไปตรวจนะครับก็ปรากฏว่ามันมีอยู่จริงนะครับโดยเฉพาะยิ่งคลิปล่าสุดเนี่ย เป็นคลิปที่ทหารจากกองกำลังผาเมืองที่เฝ้าตึงระวังอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับคอยดูแลนักท่องเที่ยว และรวมถึงตชดเนี่ยนะครับก็มีการปะทะกันในเรื่องของคำพูดนะครับที่บอกว่า นายผมสั่งมานะครับผมจะต้องมาดูแลพื้นที่ตรงนี้แต่ทหารเขมรนำโดยพลตรีเนี่ยวงเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะฮะเขาก็อ้างว่าคุณสั่งได้ผมก็สั่งได้ นะครับต่อไปนี้ห้ามคนไทยมาร้องเพลงแถวนี้ห้ามคนไทยมาผ่านแถวนี้นะครับถ้าคนเขมรมาไม่ได้ก็ห้ามคนไทยก็ห้ามเหมือนกัน รวมถึงนะครับกำชับไปยังทหารของเขมรด้วยกันเองว่าถ้าพบคนไทยมาเดินอยู่แถวนี้ก็ให้ยิงได้เลย จนกระทั่งมันเกิดเหตุเกือบจะบานปลายนะครับดีที่ว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับนายทหารนะครับฝ่ายเสเนี่ยเขาก็ลงไปพูดคุยกันจนกระทั่งเรื่องมันจบรุ่งเช้านะครับเจ้าแขวงเมืองก็มานะครับขอโทษขอโพยกัน แล้วก็ล่าสุดแม่ทัพภาคที่2ก็ได้มาพูดคุยกันนะครับกับพลตรีเนี่ยวง นะ ก็คิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันน่าจะจบลงไปด้วยดีนะครับแต่หลังจากนั้น2 วันเท่านั้นนะครับ มาอีกแล้วทีนี้ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่าคนตั้งคำถามว่ามันเป็นคลิปเก่าหรือเปล่าหรือมันเป็นคลิปใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการตัดลวดหนามก็ดีไม่ว่าจะเป็นการเอาทหารเนี่ยนะครับขึ้นมาร้องเพลงอยู่ตรงปราสาทตาเมียนทมเนี่ย ข้อความสำคัญตรงนี้ครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ความสำคัญมันอยู่ที่ว่า มันเป็นพื้นที่ที่มันอยู่ในประเทศไทยมันไม่ได้อยู่ว่าเก่าหรือใหม่หรอกมึงจะเก่ามึงจะใหม่เนี่ยมึงก็ขึ้นมาร้องเพลงนี้อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยนะครับกลาโหมก็ ตอนนี้ทราบข่าวมาว่ามีการเรียกประชุมนะครับในระดับเสนาธิการของกองทัพนะครับ แล้วก็ข่าวล่าสุดทราบมาว่ามีการสั่งการทางลับนะครับ มีการเตรียมรบพิเศษเข้าพื้นที่อย่างเงียบๆอันนี้จริงเท็จนี่ยังไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยทราบมาแล้วนะฮะว่ามีการสั่งหน่วยรบพิเศษของไทยเข้าพื้นที่แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะมีการปะทะกันเร็วๆนี้ถ้าเกิดเขมรก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะผมเข้าใจว่าเขาคงไม่คุยแล้วนะฮะ นะครับอาจจะต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะครับแม่ทัพภาคที่2ก็บอกว่าเพื่อที่รักษาอธิปไตยของไทยนะครับมีความจำถ้าอะไรที่มันจำเป็นก็ต้องจำเป็น คงจะไม่มีการพูดคุยกันอีกก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ทางกองทัพเนี่ยจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเข้าไปจัดการปัญหาเรื่องนี้คือถ้าวันนี้เราไม่ใช้ยาแรงเนี่ยนะครับเขมรเนี่ยมันก็มาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดตราบใดที่เราใช้ยาแรงอยู่นี่คือมาปุ๊บยิงปุ๊บมาปุ๊บยิงปุ๊บเนี่ยนะฮะ ผมว่าเขมรยังไงก็ไม่กล้าขึ้นมานะครับเพราะบทเรียนปี54มันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้จะมาบอกว่าทางการไทยเนี่ยใช้อาวุธใส่กับเขมรก่อน ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่แคร์ครับ นะทางการไทยผมว่าไทยไม่ควรจะแคร์เรื่องนี้นะครับเพราะถือว่าเราก็มีหลักฐานในฝั่งของไทยเหมือนกันว่าเรามีการพูดคุยแล้วมีการแสดงอะไรหลายๆอย่างให้ดูแล้วแต่ทางเขมรเองก็เป็นไงครับยังไม่ยอมที่จะ รับความปรารถนาดี เหมือนกับเขมรมาแบบไม่มีข้าวจะแดกไม่มีข้าวจะกินก็ขึ้นมาขย่มทีนึงอ่ะพอขึ้นมาขย่มทีนึงก็ได้ไข่ไปแผงนึงได้มาม่าไปลังนึงคราวนี้น่าจะขอหมาตัวนึงนะครับจริงๆฮะผมมองว่าเขมรเนี่ยเหมือนกับมาขอข้าวกินนะครับพอหมดข้าวหมดปลาก็เป็นไงครับก็ต้องขึ้นมาขอคนไทยกินทีนี้วิธีการขอก็เดินมาของ่ายๆก็เป็นเรื่องที่น่าอายอาจจะต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับมาแสดงบทบาทนิดหน่อยแล้วให้ไทยส่งอาหารให้กินนะครับขอทานอย่างกองทัพนะเรื่องนี้ฝากไว้กับทางกองทัพว่า ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คลิปเก่าหรือคลิปใหม่ ประเด็นคือมันอยู่ในแผ่นดินไทยวันนี้กองทัพต้องแสดงบทบาทให้มันรวดเร็วกว่านี้ นะครับแต่ก็ข่าวดีก็คือมีการเตรียมรบพิเศษเข้าไปพื้นที่อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับนั้นหวังว่าคนไทยคงจะได้เห็นการเปิดฉากเร็วๆนี้ไม่ต้องส่งกระดาษไปประท้วงนะฮะผมมองว่าไม่มีประโยชน์การที่ทำหนังสือประท้วงไปฝั่งเขมรมันก็เอาไปเช็ดก้นหมดมันไม่สนใจครับเหมือนกับว้าแดงส่งหนังสือไปมันก็ไม่สนใจ พอวันนี้กองทัพภาคที่3เริ่มขยมแรงเนี่ยนะครับเริ่มจับยาเสพติดเริ่มซีลชายแดนเขมรก็เริ่มตึงเครียดเหมือนกันครับฉะนั้นกองทัพก็ทำหน้าที่ของกองทัพนะครับส่งรบพิเศษเข้าไปนะครับใครล้ำอธิปไตยเข้ามาคือพูดง่ายๆว่าจะติดอาวุธขึ้นมานะครับหรือมาแสดงสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาเราใช้มาตรการคือหนึ่งนะครับยิงปืนควันหรือไม่ก็ยังยิงปืนหรือลูกแบงค์นะฮะถ้าเกิดสมมติมีการต่อสู้ขึ้นมาก็ใช้ปืนจริงๆส่วนรัฐบาลก็มีมาตรการต่อไปรัฐบาลต้องจัดการครับทำให้คนไทยเนี่ยได้ทราบว่ารัฐบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขมรไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเขมรโดยการตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟงดส่งน้ำมันและเจรจากับลาวว่าถ้าเกิดเรายังส่งน้ำมันให้ทางการลาวอยู่เนี่ยและเราแอบไปส่งให้เขมรประเทศไทยก็จะตัดการส่งน้ำมันให้ลาวนะครับคือพูดง่ายๆต้องให้เดือดร้อนกันทั้งหมด ถ้าเดือดร้อนกันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันถึงจะรู้สึกครับ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องคบเขมร ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องคบพม่า นะครับเท่านั้นเองฮะให้รัฐบาลแสดงแสนยานุภาพนิดนึงแสดงความกล้าหาญขึ้นมานิดนึงนะครับว่าเราจะไม่ส่งไฟนะครับเราจะไม่ส่งน้ำมันเราจะตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตทิ้ง เขมรล่มจมทั้งประเทศแน่นอน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับคิดว่าดีแล้วก็กรุณาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องป๋าต่อไปก็สามารถที่จะสแกน QR code หรือไม่ก็นะฮะโอนเลขบัญชีแล้วก็มีปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณอยู่ในใต้คลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนช่องทางนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วพบคลิปกันใหม่แล้วพบคลิปหน้านะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ